สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nashime Studio ช่องที่จะทำให้การ์ตูนเป็นมากกว่าความสนุก มาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ และเก็บความรู้จากการ์ตูนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่ฉันนอนหลับไปนานแค่ไหนแล้วนะ เออ เมื่อยคอจังเลย ที่นี่ก็คงเป็นญี่ปุ่นสินะ ฮอย ตื่นแล้วเหรอเจ้าหนู อาจารย์ คุณพี่เป็นใครกันครับ ฉันอเล็กซานเดอร์เฟลมิง เป็นนักจุลชีววิทยา และที่นี่ก็คือ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่กรุงลอนดอน ฉันกำลังค้นคว้ายาที่มันสามารถฆ่าพวกเชื้อโรคอยู่น่ะ สนใจจะฟังไหมล่ะ ไม่เป็นไร ต่อให้ไม่สนใจ ฉันก็จะเล่าให้ฟัง โฮโฮโฮ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราชื่อแพรนะคะ เป็นสัตวแพทย์ที่ชื่นชอบในวิทยาศาสตร์และการ์ตูนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งในช่วงของวิชาการ์ตูนศาสตร์ค่ะ ช่วงวิชาการ์ตูนศาสตร์จะเป็นช่วงที่เราเอาเกร็ดความรู้หรือเรื่องราวสนุกๆจากการ์ตูนมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน และวันนี้การ์ตูนที่เราจะหยิบยกเอาเกร็ดความรู้หรือเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนั้นก็คือ doctor Stone เจ้าแห่งวิทยาศาสตร์กู้คืนอารยธรรมโลก doctor stone คือการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่เรามองเห็นว่ามันมีจุดเกร็ดความรู้น่าสนใจหลายจุดมากที่น่าเอามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟัง แล้วพอดีกับมีคอมเมนต์ของเพื่อนๆคอมเมนต์หนึ่งที่พิมพ์ว่าอยากให้เราเล่าให้ฟังหน่อยว่าเซนคูผลิตยาตอนที่ช่วยลูริอะได้ยังไง ตอนนั้นก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจนะ พอเราเห็นผังยาการผลิตยาของเซนคูอะก็รู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเจ๋งเนาะ คือสามารถย่อตบเอาวิทยาศาสตร์มาทำในรูปแบบการ์ตูน ให้คนดูได้สนุกแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับการ์ตูนด้วย แต่เราก็มานั่งคิดอยู่นั้นว่าเราจะมาย่อยเอาความรู้ตรงเนี้ยมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังยังไงให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ปวดหัว เพราะถ้าอธิบายทุกขั้นตอนตามแผนผังมันจะเป็นกระบวนการทางเคมีปฏิกิริยาเคมีที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ลึกมากเราก็เลยตัดสินใจสรุปเรื่องราวในวันนี้แบ่งหัวข้อออกเป็น หนึ่ง ยาปฏิชีวนะคืออะไร และ สอง ใครเป็นคนคิดค้น แล้ว สาม ทำไมตัวยาที่เซนคูพูดถึงมันคือชื่อ penicillin เนาะ แล้วก็ยา sulfa ยานั้นมันเป็นยาครอบจักรวาลจริงหรอ และทำไมถึงต้องเป็นยาสองตัวนี้ด้วยที่เซนคูจะผลิตหรือคิดค้นขึ้นมา และในการ์ตูนเรื่อง doctor Stone เนี่ยแผนผังที่เซนคูสร้างขึ้นมามันทำได้จริงไหมก็เดี๋ยวเราก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆจากแผนภาพกระบวนการผลิตยาของเซนคูเนี่ยแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะคะ การ์ตูนเรื่องนี้ก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องนึงที่เราดูแล้วเราก็รู้สึกชอบมาก เหมือนเราได้เรียนรู้เติบโต แล้วก็สร้างอารยธรรมไปพร้อมๆกับตัวการ์ตูนจริงๆ เพราะว่าบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้รู้เหมือนกัน แล้วเราก็เพิ่งมารู้จากการ์ตูนเนี่ยแหละหรืออีกหลายๆอย่างที่เราแบบว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะที่แบบรู้สึกว่าเจ๋งมากๆเลยไม่ใช่ตัวการ์ตูนอย่างเดียวนะคือคนเขียนการ์ตูนเรื่องนี้สามารถเอาวิชาวิทยาศาสตร์ที่มันแบบแค่ฟังก็ปวดหัวแล้วหรือการทดลองอะไรใหม่ๆมา mix มารวมกับการ์ตูนเรื่องนี้ให้มันกลายเป็นการ์ตูนที่สอนวิทยาศาสตร์ให้เราได้ซึมซับโดยไม่ได้รู้ตัวแล้วก็สนุกไปกับมันด้วย และก็เป็นธรรมเนียมของช่องเราก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวเก็บความรู้จากการ์ตูนในวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการ์ตูนเรื่อง doctor Stone กันก่อนว่ามีเรื่องย่อเป็นยังไงเป็นการ์ตูนที่น่าสนใจแบบที่เราเล่าไหมเผื่อใครที่ไม่เคยดูฟังเรื่องย่อแล้วรู้สึกสนใจอยากจะไปหาดูหาอ่านตามกันได้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลยค่ะ แล้วก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไปฟังกัน
doctor Stone หรือชื่อภาษาไทยคือเจ้าแห่งวิทยาศาสตร์กู้คืนอารยธรรมโลกเป็นการ์ตูนที่เขียนเรื่องโดยอาจารย์ริอิจิโร่ อินางาคิ
และวาดภาพโดยอาจารย์โบอิชิ
เริ่มตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการตีพิมพ์รวมเล่มเป็นหนังสือการ์ตูน ยี่สิบหก เล่มจบและต่อมาก็ได้รับการดัดแปลงเป็นอนิเมะฉายมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องราวได้เริ่มต้นที่โลกยุคปัจจุบันวันหนึ่งที่ดูแสนจะสงบสุขและไม่มีอะไรพิเศษแต่จู่ๆก็เกิดมีแสงประหลาดสาดส่องมาบนโลกที่ทำให้มนุษย์นั้นกลายเป็นหินทั้งหมดอารยธรรมต่างๆที่เคยมีมาสูญสลายไปหมดกลายเป็นเหมือนยุคหินยุคจุดเริ่มต้นที่ไม่มีอารยธรรมอะไรอยู่เลย เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปีพระเอกของเราเด็กหนุ่มอัจฉริยะที่หลงใหลในวิทยาศาสตร์ที่ชื่อเซนคูก็ได้คืนร่างกลับมาเป็นคนปกติอีกครั้งเขาใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีพยายามนำวิทยาการและจะสร้างอารยธรรมให้ทุกอย่างกลับมาสู่โลกอีกครั้งให้ได้ตัวละครหลักก็ได้แก่เซนคูเด็กหนุ่มที่ชอบวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆไทจูเพื่อนสนิทของเซนคูเป็นเด็กหนุ่มซื่อๆแต่มีพละกำลังที่ดียูซุริฮะเด็กสาวที่ไทจูแอบชอบ นอกจากนี้ยังมีตัวละครน่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเราจะไม่บอกหมดนะเดี๋ยวจะเป็นการสปอยถ้าอยากรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเซนคูและเพื่อนๆจะสามารถฟื้นฟูโลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเขาจะใช้ความรู้ที่เขามีสร้างและประดิษฐ์ทดลองอะไรขึ้นมาบ้างและจะมีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางพวกเขากันและไอแสงประหลาดที่สาดมาบนโลกนั้นมันคืออะไรกันใครกันที่ทำให้โลกเป็นแบบนี้ใครสนใจก็ไปหาคำตอบต่อไปหาอ่านหาดูกันได้นะคะ
แล้วก็มาถึงเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้กับยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะคืออะไร ยาปฏิชีวนะหรือ antibiotic ไม่ใช่ยาลดอักเสบ แต่คือยาที่ใช้ในการแพทย์เพื่อฆ่าเชื้อจุลชีพหรือแบคทีเรีย เรียกสั้นๆว่ายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนั่นเอง มีรากศัพท์มาจากคำว่า anti ที่แปลว่าต่อต้าน และ biotikos ที่แปลว่ามีชีวิต รวมกันก็หมายถึงต่อต้านการมีชีวิตนั่นเอง ซึ่งยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนั้นมีหลากหลายกลุ่มมาก มีทั้งแบบกลุ่มที่สามารถฆ่าเชื้อได้ทั้งแบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบ หรือกลุ่มที่ยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อได้แบบเฉพาะตัว การเลือกใช้นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าการติดเชื้อนั้นติดเชื้อที่ส่วนไหนของร่างกายและเป็นแบคทีเรียประเภทใด อย่างที่เซนคูบอกกับเพื่อนๆว่า จริงๆแล้วมันก็ควรต้องมีการตรวจเลือด หรือรู้ก่อนว่าเป็นโรคอะไร ถึงจะเลือกใช้ยาหรือผลิตยาปฏิชีวนะได้เหมาะสมต่อการรักษา แต่ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนั้นของเซนคูและเพื่อนๆ ที่ไม่มีเครื่องมือวินิจฉัยโรคใดๆ รู้แต่ว่าลูรินั้นเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเซนคูเลยนึกถึงยาปฏิชีวนะสองตัวแรกๆที่เกิดขึ้นบนโลก นั่นก็คือยา penicillin และยากลุ่มซัลโฟนามายด์หรือที่เซนคูเรียกว่ายา sulfa ยาปฏิชีวนะสองตัวนี้นั้นมีที่มาที่แตกต่างกัน penicillin นั้นเกิดจากสิ่งมีชีวิตหรือเชื้อรา ส่วนซัลโฟนามายด์นั้นเกิดจากหินแร่หรือสารเคมีสารสังเคราะห์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับยาสองกลุ่มนี้ให้มากขึ้นกันดีกว่า มากันที่กลุ่มแรก ยากลุ่ม penicillin เป็นยาปฏิชีวนะตัวแรกของโลก ค้นพบโดยเซอร์อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง นักจุลชีววิทยาชาวสกอตแลนด์ ยากลุ่มนี้นั้นมีต้นกำเนิดมาจากเชื้อรา ฟังไม่ผิดค่ะ มาจากเชื้อราจริงๆ เรื่องเริ่มต้นที่ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง ณ ตอนนั้นเขาเป็นนักแบคทีเรียวิทยาที่ได้เข้าร่วมทำการศึกษาบาดแผลติดเชื้อของเหล่าทหารในสงคราม เพื่อหาวิธีการรักษาร่วมกับแพทย์ทหาร ซึ่งในตอนนั้นผู้คนยังไม่รู้จักกับยาปฏิชีวนะ แต่เขาจะใช้แอนตี้เซปติกในการรักษาแผลและฆ่าเชื้อโรค
เฮ้ยขอพูดอธิบายเพิ่มเติมเรื่อง antiseptic chemical เป็นกลุ่มสารเคมีที่ใช้ทำลายหรือยับยั้งการโตของจุลินทรีย์ต่างๆ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะแบคทีเรียนะ ต่างกับ antibiotic หรือยาฆ่าเชื้อ และ antiseptic นั้นจะใช้กับภายนอกเท่านั้น เช่นแอลกอฮอล์ล้างแผลเป็นต้น
มาฟังกันต่อค่ะ แต่เมื่อพวกเขาได้ใช้แอนตี้เซปติกกับแผลติดเชื้อของเหล่าทหาร แผลมันกลับแย่ลง เฟลมิงได้อธิบายไว้ว่าแอนตี้เซปติกนั้นใช้ได้ดีเฉพาะแผลระดับผิวหนัง แต่สำหรับแผลที่ลึกลงไป ยามันจะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียดีของร่างกายไปด้วย จึงทำให้แผลนั้นแย่ลง ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เฟลมิงได้มาเป็นศาสตราจารย์ด้านแบคทีเรียวิทยาที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ลอนดอน เขาได้ทำการศึกษาแบคทีเรียแกรมบวกที่ชื่อว่าสแตฟฟิโลคอคคัสอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เฟลมิงกลับมาจากพักร้อนกับครอบครัว เขาก็ได้พบว่ากลุ่มเชื้อสแตฟฟิโลคอคคัสที่เขาได้ทำการเพาะเลี้ยงบนเอกานั้น
เฮ้ย Agar คือจานวุ้นสำหรับเพาะเลี้ยงแบคทีเรีย
มีการปนเปื้อนของเชื้อราชนิดหนึ่งชื่อเพนิซิเลียมหรือในสมัยนั้นจะเรียกว่าราน้ำทำให้บริเวณที่มีเชื้อรานี้ขึ้นไม่มีแบคทีเรียเจริญเติบโตขึ้นเลยเมื่อเฟลมมิงเห็นจึงเกิดความสงสัยและพยายามศึกษาปรากฏการณ์นี้ต่อเขาทุ่มเทเพาะเชื้อราขึ้นมาจำนวนมากและทดลองจนพบว่าเชื้อราชนิดนี้นั้นสามารถผลิตสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้หลายชนิดแถมยังไม่เป็นพิษไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์เม็ดเลือดขาวของมนุษย์อีกด้วยต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เฟลมิงก็ได้ตั้งชื่อสารนี้ว่า penicillin ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการค้นพบยาปฏิชีวนะที่ยิ่งใหญ่ เพราะต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โฮวาร์ด ฟอเร และเอิร์นสต์ บอริส เชน เภสัชกรชาวออสเตรเลียและนักชีวเคมีชาวเยอรมัน ก็ได้ทำการต่อยอดพัฒนาวิจัยสารนี้ต่อจนออกมาเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย penicillin ที่สามารถใช้ในคนได้สำเร็จ และได้นำส่งไปใช้รักษาทหารจำนวนมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งสามคนก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาและการแพทย์ร่วมกัน และยาฆ่าเชื้ออีกตัวที่เซนคูพูดถึงก็คือยากลุ่มซัลโฟนามายด์เป็นยาฆ่าเชื้อที่สังเคราะห์จากสารเคมีตัวแรกของโลก ค้นพบโดยเจอฮาร์ดโดแมกนักแบคทีเรียวิทยาและพยาธิวิทยาชาวเยอรมัน โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เจอฮาร์ดโดแมกก็ได้ทำงานในทีมวิจัยของบริษัทเบเยอร์ และค้นพบว่าสีย้อมสีแดงที่ชื่อว่าพอนโตซิลนั้น มันมีโครงสร้างหรือส่วนประกอบของซัลฟานิลามายด์หรือยา sulfa และต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า โดมาร์คเขาก็ได้พบว่าสารตัวนี้มีสรรพคุณทางยาสามารถลดอัตราการตายในหนูและกระต่ายที่ติดเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกได้ แต่ในตอนแรกเขาก็ยังไม่คิดว่ายาตัวนี้จะใช้กับมนุษย์ได้ดีเท่ากับในหนูไหม จนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวของเขาอยู่ๆเกิดป่วยหนัก ด้วยการติดเชื้อสเตปโตคอคคัสซึ่งเป็นแบคทีเรียแกรมบวก เขารู้สึกสิ้นหวังมาก จึงได้ทดลองให้ยาพอนโตซิลตัวนี้กับลูกสาว ลูกสาวของเขาหลังได้รับยาก็หายมาเป็นปกติ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดมาก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ หลังจากนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยากลุ่มซัลโฟนามายด์ก็เริ่มมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย รวมทั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีการเอายากลุ่มซัลโฟนามายด์มาใช้เป็น first aid ในการรักษาบาดแผลและการติดเชื้อของทหารในสงครามอีกด้วย จะเห็นได้ว่ายาทั้งสองตัวทั้ง penicillin แล้วก็ซัลโฟนามายด์เป็นยากลุ่มแรกๆที่มนุษย์คิดค้นแล้วก็นำมาใช้กัน ในการ์ตูนเรื่องนี้เขาก็เลยหยิบเอายาสองตัวเนี้ยมาเป็นยากลุ่มแรกๆที่เซนคูนึกถึงแล้วก็ผลิตออกมาใช้ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับยาสองชนิดที่เซนคูพูดถึงกันแล้ว เซนคูได้เลือกที่จะผลิตยากลุ่มซัลโฟนามายด์โดยให้เหตุผลไว้ว่า การที่เขาจะสังเคราะห์ยาขึ้นมาจากหินแร่ธาตุต่างๆ และเอามาผ่านกระบวนการทางเคมี น่าจะง่ายกว่าการที่เขาต้องมาตามหาเชื้อราสีเขียว ก็จริงอย่างที่เซนคูว่า เพราะกว่าจะเจอเชื้อราสีเขียวชนิดที่ต้องการ ไหนจะต้องมาสังเคราะห์ทำให้บริสุทธิ์อีก และไหนจะต้องมีห้องแลบอุปกรณ์ในการเพาะเชื้อที่ต้องทำให้สะอาดมากๆ และไม่มีการปนเปื้อนของเชื้ออื่นๆอีก แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว สงสัยต้องสร้างห้องแลบขึ้นมาก่อนเลยกว่าจะได้เพาะเชื้อ และในส่วนของตารางการทำยาของเซนคูอันนี้ก็เป็นการรวบรวมและประดิษฐ์สิ่งของหลายๆอย่างเพื่อทำสารตั้งต้นทางเคมีสำหรับการสังเคราะห์ยากลุ่มซัลโฟนาไมด์เริ่มตั้งแต่ผลิตไฟฟ้า ผลิตอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเคมี ทั้งบีกเกอร์ หลอดทดลอง เครื่องกลั่น เตรียมสารตั้งต้นต่างๆ เริ่มตั้งแต่แม่เหล็ก ทองแดง ฟอสฟอรัส เกลือ กรดซัลฟิวริก หรือกรดกำมะถัน ถ่าน แอลกอฮอล์ แล้วนำมาผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อให้ได้กรด
คลอโรซัลฟูริก
อะนิลีน แอมโมเนีย และอะซิติกแอนไฮไดรด์ผสมรวมกับโซเดียมไบคาร์บอเนต จนได้ออกมาเป็นยาสารพัดประโยชน์ยา sulfa นั่นเอง เมื่อถึงตอนการรักษาของรูริ ก่อนให้ยา เซนคูก็ยังมีบอกอีกว่า ถ้ารูริเนี่ยเป็น ที บี หรือวัณโรค ยาตัวนี้ก็อาจจะไม่ช่วยอะไร เพราะยากลุ่มนี้ไม่ได้ครอบคลุมหรือสามารถฆ่าเชื้อวัณโรคได้ แต่สุดท้ายแล้วเซนคูก็พบว่ารูริน่าจะเป็นโรคปอดบวมหรือปอดอักเสบติดเชื้อ จากเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกที่ชื่อว่า Streptococcus pneumoniae เป็นแบคทีเรียที่ยากลุ่มนี้สามารถฆ่าเชื้อได้ รูริจึงตอบสนองต่อยาและหายกลับมาเป็นปกตินั่นเอง
ยาซัลโฟนาไมด์นั้นในปัจจุบันก็ยังมีการนำมาใช้กับโรคที่มีการเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อแบคทีเรียอยู่ แต่ก็มีข้อจำกัดแล้วก็ผลข้างเคียงในผู้ป่วยบางคน ถามว่าสามารถครอบคลุมรักษาทุกโรคได้แบบที่เซนคูพูดถึงไหม เราว่าในสมัยอดีตกาลนู่นเขาก็คงใช้ได้อยู่แหละ สมัยที่แบคทีเรียยังไม่ได้อีโวร่างตัวเองให้ทนทานต่อการดื้อยาสารพัดชนิดเหมือนปัจจุบัน แต่ในปัจจุบันนั้นเมื่อเราผลิตยาออกมามากขึ้นเรื่อยๆ แบคทีเรียมันก็ต้องทำการอีโวร่างตัวเองให้ทนทานต่อยาต่างๆเพื่อเอาตัวรอด และดื้อยาต่อตัวยาเก่าๆค่อนข้างเยอะ ในปัจจุบันจึงต้องมีการคิดค้นศึกษาตัวยาใหม่ๆ มาสู้กับเชื้อโรคอยู่เรื่อยๆ แต่ตอนนี้ปัญหา superbug หรือปัญหาการดื้อยาปฏิชีวนะในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ เป็นผลมาจากการใช้ยาอย่างไม่ถูกต้อง และใช้ยาเกินความจำเป็น ใช้ยาเกินความจำเป็นทั้งในมนุษย์แล้วก็สัตว์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราป่วยและรู้สึกว่าต้องกินยาตัวใดตัวหนึ่ง เราแนะนำว่าไม่ควรไปแบบขอซื้อยาฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อกินตลอดเวลา เพราะว่าโรคบางโรคอาการบางอาการมันอาจจะยังไม่จำเป็นถึงขั้นต้องกินยาฆ่าเชื้อก็ได้ ทางที่ดีที่สุดก็ควรปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนซื้อยามา เอาละค่ะ วิชาการ์ตูนศาสตร์ในวันนี้ก็หมดคาบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย